บ่ายวันนี้พลเรือเอกพงษ์เทพ หนูเทพ องคมนตรี ในฐานะประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 47 อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ซึ่งเดิมคือโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์เพชรบุรี ตั้งขึ้นเมื่อปี 2518 จัดการเรียนการสอนแก่เด็กที่ขาดโอกาสทางการศึกษา ในปี 2556 ได้เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 47 จังหวัดเพชรบุรี เปิดสอนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 มีหลักสูตรทวิศึกษาในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ร่วมกับวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเพชรบุรี วิทยาลัยการอาชีพวังไกลกังวล และวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี ปัจจุบันมีนักเรียน 530 คน โดยองคมนตรีเน้นย้ำการนำหลักสูตรจินตคณิตมาปรับใช้สำหรับพัฒนากระบวนการคิด วิเคราะห์ แยกแยะ และฝึกทักษะการคิดเลขโดยใช้จินตภาพ เพื่อเสริมสร้างสมาธิในการเรียน โรงเรียนมุ่งพัฒนาการเรียนการสอนให้ก้าวทันสถานการณ์ปัจจุบัน ส่งเสริมทักษะด้านต่างๆ เพื่อให้ผู้เรียนมีความสามารถที่หลากหลาย อาทิ ทักษะทางด้านวิชาการ ในปี 2565 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ในการแข่งขันนาฏศิลป์ไทยสร้างสรรค์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ประจำภาคกลางและภาคตะวันออกครั้งที่ 70 ส่วนด้านทักษะชีวิต ได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาปรับใช้ในการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต ให้สามารถพึ่งพาตนเองได้ และส่งเสริมการประกอบอาชีพ ด้วยการฝึกปฏิบัติตามความสนใจ เพื่อนำไปปรับใช้ในการประกอบอาชีพในอนาคต